ฉันรู้สึกกดดันเหลือเกิน ฉันกำลังแกะปลาให้แมวกิน แม่อย่า และแมวก็มานั่งกดดันฉัน ซึ่งปลาไม่ใช่ของฉัน ปลาเป็นของแมว น่าสงสารเสียเหลือเกิน โอ้ย นี่คือปลา นี่คือแมว อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 นั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆก่อน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ เออ เดี๋ยวพี่แตงให้กิน อ่า นี่ของเสือ อ่า นี่ของขาว ซึ่งเมื่อวานนี้พ่อของฉัน ได้ทำการถ่ายรูปส่งมาให้ดูว่า มีอาหารเลิศรสจะมาฝากเด็กๆ ฉันก็เลยทำการถามพี่ไปว่า เด็กๆนี่หมายถึงใคร แล้วฉันก็ถามพ่อกลับไปว่า ป๊าป๊าเด็กๆนี่หมายถึงลูกหรือแมว ป๊าตอบกลับมาคำว่าสั้นๆ สั้นๆสามตัว ทั้งลูกทั้งแมวไม่ใช่ ป๊าตอบมาว่า แมว โอเค เข้าใจ และป๊าตอบย้ำมากกว่านั้นด้วยการบอกว่า ลูกโตแล้ว น้องไม่ใช่เด็กของป๊าป๊าอีกต่อไป แป๊บหนึ่งเสืออุ้ยห่วย ต้องเข้าใจว่ามันเป็นของเสือ แต่ฉันที่ยังไม่ได้กินข้าวนั้น ว้ายขาวไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่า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  ฉันนี่ยังไม่ได้กินข้าวนั้น ขออนุญาตกินของแมวนิดนึงแล้วกันนะ อร่อย
มีไข่ไหม
อืม เหมือนจะไม่มีนะ
เนี่ย
ตัวนี้อาจจะมี
ได้กินยังเนี่ย
ได้กินแล้ว
เอ อเร็ว
ฉันเป็นทาสผู้น่าสงสาร แมวจะรักฉันเฉพาะตอนที่แมวหิวข้าวเท่านั้น
ๆขาวรีบ รีบรีบ ปลาน่ะอบเลยนะอบเลย เขาก็เลยบอกว่าเออเขายังไม่หิว เขาไม่อบ แม่บอกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ไม่ได้บอกว่าอบให้คนอบให้แมว ไม่ได้เอามาให้คนกิน
นั่นแหละจ้ะ